สวัสดีค่ะ วันนี้สมุนไพรไทยหมอจรร มีเรื่องราวสมุนไพรที่น่าสนใจ และเป็นสมุนไพรที่หานำมาใช้ได้อย่างง่ายๆ เป็นพืชสมุนไพร ที่น่าสนใจมานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ สมุนไพร ชุมเห็ดเทศค่ะ ต้นชุมเห็ดเทศ วันนี้ขอบอกแค่ลักษณะเอาพอเป็นสังเขป ก็แล้วกันนะคะ ก็คือต้นชุมเห็ดเทศอ่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ มีความสูง สูงจากพื้นดินประมาณสัก สองถึงสาม เมตรค่ะ ใบชุมเห็ดเทศเป็นใบประกอบ แบบใบขนนก ปลายคู่ เรียงสลับกันไปมาค่ะ มีใบย่อยประมาณ แปดถึงยี่สิบสอง คู่อะค่ะ ดอกชุมเห็ดเทศ เป็นดอกสีเหลืองทองสวยงามมากเลยนะคะ มีกลีบดอกห้ากีบ กลีบดอกมีลักษณะเป็นรูปไข่ ก็เกือบเกือบกลมเป็นลักษณะคล้ายๆรูปช้อนนะคะ ยาวประมาณสองเซน สองเซนติเมตร ออกดอกเป็นช่อใหญ่ตั้งนะคะ โดยจะออกตามซอกใบและก็ตามปลายกิ่ง ช่อดอกเป็นแบบช่อกระจายกันกระจะกระจะอะค่ะ ผลของชุมเห็ดเทศ เป็นผลที่มีลักษณะเป็นฝักแบบรูปยาวแบน แล้วก็เกลี้ยงนะคะ ไม่มีขน ฝักมีขนาดยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็กว้างประมาณ เซนครึ่งถึงสองเซนติเมตรค่ะ ต้นชุมเห็ดเทศเนี่ย เป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะกล่าวถึงบทบาทในเรื่องของที่ ต้นชุมเห็ดเทศเนี่ย ใช้รักษาเกี่ยวกับพวกโรคผิวหนัง รักษา พวกฝีแล้วก็แผลพุพองผื่นคัน อะไรพวกนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับผิวหนังทั้งหลายอะค่ะ ใช้ใบชุมเห็ดเทศแล้วก็ก้านสดหนึ่งกำมือนะคะ นำมาสับแล้วต้มกับน้ำพอท่วมยา แล้วเคี่ยวให้เหลือ จากสามส่วนให้เหลือแค่หนึ่งส่วน วิธีใช้เราก็ นำน้ำต้มเนี่ยมาชะล้างบริเวณ ที่เป็นผื่นคัน หรือที่เป็นแผลพุพองเนี่ยค่ะ วันละสองครั้ง เช้าแล้วก็ตอนเย็น แต่ถ้าหากว่าเป็นมากให้ใช้ ประมาณสักสิบกำมือแล้วก็นำมาต้มอาบ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าจะนำมาแช่ ถ้าเป็นบริเวณที่ไม่ไม่ใหญ่มากนักที่สามารถแช่ได้ก็แช่ไว้สักสิบห้านาทีก็ได้ค่ะ